ขั้นตอนที่1นะคะเราก็จะจัดท่าคนไข้ให้นอนในท่าตะแคงนะคะเพื่อที่จะสะดวกในการทำแผล แล้วก็ขั้นตอนที่2ก็คือล้างมือด้วยสเปรย์แอลกอฮอล์หรือเจลแอลกอฮอล์ที่บ้าน แผล เสร็จนะคะ นี่จะเป็นสีเขียว นี่คือ สีเขียวตรงนี้ ยกประมาณนี้นะคะ ใช้ครั้งละสอง อัน โอเคประมาณนี้ นะคะต่อไปเราก็ แกะแผลนะคะก่อนแกะแผลเราก็ล้างมืออีกรอบ โทษนะคะ นิดนึงนะคะ เวลาแกะแผลให้ใช้มือจับข้างๆตรงหนังตรงนี้ค่ะเพื่อที่ไม่ให้พลาสเตอร์มันกินเนื้อนะคะจับหนังนี้ข้างๆนะคะไม่ต้องจับในแผลตึงๆข้างๆนะคะเนี่ยค่อยๆ ตึง เพื่อที่ไม่ให้หนังค่ะติดกาวเนี่ยตึงข้างๆ ข้างๆ ข้างๆ ได้แล้ว แผลว่าโอเคเราก็ดูว่ามันมีบวมแดงไหมนะคะประเมินดูสมมติไม่จะบวม เราก็ล้างมือขั้นตอนเหมือนเดิมนะคะ โอเค แป๊บปล่อยให้มือแห้ง ต่อไปเราก็จะทำแผล ใช้มือข้างขวาคีบสำลี โอเค แล้วเราก็จะเช็ด จากแผลอย่างเงี้ยค่ะ เช็ดแล้วก็วนออกข้างนอก วนเป็นวงกลมออกข้างนอกนะคะ ปึ๊บโอเค ทิ้ง แล้วก็ถ้าเราคิดว่า แต่ถ้าเราจะวางอุปกรณ์ต้องวาง แม่หนูจะเติมน้ำแห้งไป ถ้าน้ำเกลือไม่ ขออนุญาตเติมน้ำเกลือนะคะ โอเค โอเคนี่ชุ่มแล้วนะคะก็จากนั้นจับแผลนะคะ วนค่อยๆวนออกวนเป็นวงกลมวนเป็นวงกลม วนออกข้างนอกนะคะวนจนรอบแผล ปึ๊บกว้างๆไปเลยประมาณ2 นิ้วเลยนะคะ โอเค ใช้ประมาณ 2-3 ก้อนก็ได้ค่ะเนาะถ้าแผลไม่ซึมเยอะก็แค่2ก้อนก็พอแล้วให้ น้ำเกลือเนี่ยแห้งสักครู่หนึ่งนะคะต่อไปเราก็จะใช้เป็น ก๊อซ ในเซตนะคะ โอเค เราจะทำการปิดตรงนี้ นะคะ โอเค มือเราไม่ได้จับแผลนะคะจับแค่ตรงก๊อซข้างนอก แล้วเราก็จะทำการ พ่นสเปรย์นี้ค่ะ พ่นข้างๆรอบๆแผลนะคะ ห้ามให้สเปรย์ตัวนี้โดนแผลข้างในนะคะอย่างนี้ โอเค
แซ่บอะ
ใช่แล้วก็จริงๆถ้าที่บ้านมีพัดลมเล็กๆอะค่ะ ใช้ได้ให้โอ้ไม่ โอเค ไม่ต้อง ปล่อยให้แห้งก่อนสักครู่หนึ่งนะคะ แห้งปุ๊บ เราก็ แกะอันนี้จะเป็นพลาสเตอร์กันน้ำ นะคะอันนี้มันจะเล็กไปปิดไม่มิดแผลนะคะเราก็จะใช้เป็นก๊อซนี้แล้วก็ใช้เป็นตัวนี้ปิดแทน โอเค แห้งแล้ว เราก็ทำการปิด นะคะ โอเค เราก็จะไล่